สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวทวีวรรณ เคนนาดี พนักงานราชการครูโรงเรียนบ้านนางเลิศ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครพนมเขต1 จะขอนำเสนอนวัตกรรมเรื่อง การจัดการเรียนการสอนผ่านสื่อออนไลน์ แบบ Active Learning ในรูปแบบ 3 on 5R สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในชีวิตวิถีใหม่ค่ะ จากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนบ้านนางเลิศ ได้ดำเนินการปิดสถานศึกษา เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด และเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่ ให้สอดรับกับมาตรการป้องกันการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา คุณครูประจำชั้นจึงได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบ 3 on ได้แก่ On Hand ออนไลน์ และ On Demand ค่ะ ดิฉันจึงได้จัดทำนวัตกรรมขึ้นมา โดยการทำวีดิทัศน์ตามตัวชี้วัด ด้วยโปรแกรม KineMaster มีการนำเข้าสู่บทเรียน เป็นเพลงและเกม เพื่อดึงดูดความสนใจของผู้เรียน และอัปโหลดลงบน YouTube ส่งลิงก์ให้นักเรียนผ่านทาง Messenger ประกอบกับใบงาน On Hand และยังใช้รูปแบบออนไลน์ โดยการใช้โปรแกรม Google Meet ในการสอนพบปะกับนักเรียน ครูและนักเรียนสนทนาถามตอบกันได้ค่ะ ในส่วนของวัดผลประเมินผล จะตรวจเช็คใบงาน On Hand มีแบบทดสอบหลังเรียน โดยใช้ Google Form เพื่อเก็บคะแนนนักเรียนอีกด้วยค่ะ ต่อไปเราไปรับชมตัวอย่างวิดีทัศน์ในรูปแบบ On Demand กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูบอมค่ะ วันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่อง มาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในบทเรียน คุณครูมีเพลงสนุกๆให้นักเรียนขยับร่างกาย ขยายสมอง เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเต้นประกอบเพลงพร้อมๆกันเลยค่ะ
มาตราตัวสะกดในภาษาไทย ยังจำได้ไหมเรามาทบทวนกันเถอะ แม่กมเกยเกวกงกนกกกดกบ แม่กมเกยเกวกงกนกกกดกบ มี8มาตราจำไว้ให้ดีอ่ะท่องอีกทีจะได้ไม่ลืม แม่กมเกยเกวกงกนกกกดกบ แม่กมเกยเกวกงกนกกกดกบลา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 
เก่งมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกหรือเปล่า ต่อไปเราไปเรียนรู้มาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรากันเลยค่ะ มาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรามีดังนี้ แม่กก แม่กด แม่กบ แม่กล แม่กก มีกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง เป็นตัวสะกดและเป็นพยัญชนะท้าย เช่น เทพารักษ์ ก้อนเมฆ ตัวเลข แห่นาค ทุกสุข ถกเถียง ต่อไปค่ะ แม่กด มีจอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอประตัก ถอฐาน ทอผู้เฒ่า ทอนามณโฑ ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤาษี สอเสือ เป็นตัวสะกดและเป็นพยัญชนะท้าย เช่น ปากัด ปัจจัย การ์ด ข้าราชการ กฎหมาย นาฏศิลป์ อนุญาต บริษัท ครุฑ วัฒนธรรม โกฏ รัฐ อากาศ กระดาษ โอกาส ต่อไปค่ะ แม่กบ มี บอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา เป็นตัวสะกดและเป็นพยัญชนะท้าย เช่น ประกอบ รูปภาพ โลภ สุภาพ มอบหมาย โทรศัพท์ แม่กล มี นอหนู ยอหญิง นอเณร รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา เป็นตัวสะกดและเป็นพยัญชนะท้าย เช่น ปีนป่าย กตัญญู พระคุณ ทำเวร สีน้ำตาล ปลาวาฬ คุณครูมีใบความรู้และใบงานให้เด็กๆกลับไปทำเป็นการบ้านด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูบอม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ห้องเรียนครูบอมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างวิดีทัศน์การสอนในรูปแบบ On Demand นวัตกรรมนี้จึงเหมาะและตอบโจทย์กับการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่ได้เป็นอย่างดี นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ ทุกเวลา และกลับไปฝึกซ้ำ ย้ำทวนเนื้อหาในบทเรียนได้ค่ะ ดิฉัน นางสาวทวีวรรณ เคนนาดี ขอจบการนำเสนอ นวัตกรรมเรื่อง การจัดการเรียนการสอนผ่านสื่อออนไลน์แบบ Active Learning ในรูปแบบ 3 on 5R สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในชีวิตวิถีใหม่ สวัสดีค่ะ